อ่ะกัดแล้วครับไม้แรกเลย ส่งสายนะครับ ไม้แรกเลยครับปลาอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับ เป็นปลาช่อนนะครับนะครับ อ้วนตับเลยอ่ะดูดิ กัดกบยางนะครับนี่ครับ พอกัดแล้วเราก็ส่งสายนะครับแล้วก็เช็คปลาอยู่ก็วิทย์ได้เลยครับ สภาพหมายนะครับท้องนาครับผมนี่ครับ ลองตีดูนะครับก็ไม่แน่ใจว่ามีปลาหรือเปล่าครับตีดูเล่นๆครับมีตัวจริงครับ อ้วนมากครับตัวนี้ครับ สุดยอดครับผมกบยางแก้คันครับ ไม้เดียวเลย